วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารปฏิบัติการวิจัยบริเวณตำหนักพิมานมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ที่ทำให้เกิดเนื้องอก มะเร็ง Tumor virus ทำให้พบว่า
ทรงบรรยายในรายวิชาหัวข้อที่ 3 เรื่องอองโคยีนหรือยีนมะเร็งกับการควบคุมการเจริญของเซลล์และหัวข้อที่
Cellular
4 เรื่องยีนยับยั้งการเกิดมะเร็ง
ที่เรียกว่า
พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่
อองโคยีนนั้น
4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
สามารถ ทำให้เกิดเซลล์
ประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
กลายเป็นได้
โรคมะเร็งมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของยีนที่ควบคุมการเจริญและการแบ่งเซลล์ตามปกติร่างกายจะมียีนที่เรียกว่าโปรโตอองโคยีนทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์
การ ในระดับโมเลกุล การค้นพบ
หากยีนกลุ่มนี้เกิดการกลายพันธุ์จะทำให้เป็นยีนที่ก่อมะเร็งเรียกว่าอองโคยีนส่งผลให้เซลล์นั้นมีการแบ่งตัวและเจริญของเซลล์อย่างรวดเร็วควบคุมไม่ได้
Transformation ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจพื้นฐาน การเกิด ในระดับโมเลกุล
ในช่วงแรกทรงบรรยายถึงการค้นพบอองโคยีนจากการศึกษายีนในไวรัสที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็ง
การค้นพบอองโคยีน และพบว่า ก็เป็นผลมาจาก
นำไปสู่ความเข้าใจพื้นฐานการเกิดมะเร็งระดับโมเลกุลในคน
มิวเทชัน ที่เกิดจากการ
ตัวอย่างหนึ่งของการเกิดอองโคยีนจากไวรัสเกิดจากยีนของไวรัสแทรกเข้าไปในยีนของเซลล์และเข้าควบคุมการทำงานและเกิดการกลายพันธุ์ของยีน
Transformation ซึ่งทำให้เป็นมะเร็งได้
ซึ่งการย้ายตำแหน่งของโครโมโซมเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งได้
Tumor viruses ทำให้รู้ว่า
ทรงขยายความสำคัญของกระบวนการเหล่านี้ในระดับโมเลกุลเน้นการควบคุมการเจริญของเซลล์
การ เซลล์ของไวรัส
ซึ่งในเซลล์ปกติจะถูกควบคุมด้วยปัจจัยที่กระตุ้นการเจริญของเซลล์ชนิดต่างๆเป็นกลุ่มของโปรตีนที่ทำหน้าที่หลายระดับและมีขั้นตอนในการควบคุมให้เซลล์แบ่งตัวในอัตราที่เหมาะสม
การ ว่า อองโคยีน
ทรงอธิบายให้เห็นกระบวนการต้านการเกิดมะเร็งภายในเซลล์
Proliferation การค้นพบว่า
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดอองโคยีนจะทำให้การสร้างโปรตีนมากกว่าปกติหรือมีโครงสร้างและหน้าที่เปลี่ยนไปและอาจก่อให้เกิดความผิดปกติของยีนจนกลายเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด
Growth factor receptor ส่วนใหญ่ ที่นำไปสู่การ ว่า
ความเข้าใจในเรื่องอองโคยีนตลอดจนกลไกและการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์และยีนเป็นพื้นฐานสำคัญนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งและการรักษาแนวใหม่
จะเหมือน Structure
เน้นการใช้ยาที่ตรงตามลักษณะของโรค
ที่คล้ายกัน
ไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพ
ในกลุ่ม Cellular Oncogene
จากความรู้เรื่องอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งนั้น
ของไวรัส
ในหัวข้อนี้ทรงบรรยายถึง Tumor Suppressor Gene ที่ทำหน้าที่ตรงข้ามกับอองโคยีนและมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการเกิดมะเร็ง
ว่า ซึ่งมีความ
ในภาวะปกติยีนในกลุ่มนี้ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์สร้างโปรตีนที่ยับยั้งการเจริญของเซลล์ไม่ให้มีปริมาณมากเกินไปและยังควบคุมการตายของเซลล์เมื่อสิ้นเซลล์อายุขัยหรือว่ามีความผิดปกติของ DNA
กว่า โดยเบิร์ก ชอต Product Retroviruses เพื่อ ที่สู่การค้นพบว่า
ดังนั้นเมื่อยีนเหล่านี้เกิดการกลายพันธุ์หรือสูญหายไปจากเซลล์ขึ้นจะทำให้ไม่สามารถยับยั้งหรือควบคุมการเจริญของเซลล์ได้เซลล์จึงเพิ่มจำนวนอย่างไม่หยุดยั้งและเกิดมะเร็งขึ้นในที่สุด
Retroviral จำเป็นต้องพิจารณา ที่โครงสร้าง
ทรงยกตัวอย่างยีนยับยั้งการเกิดมะเร็งที่สำคัญและมีการศึกษามากได้แก่ยีน
การค้นพบว่า
P53 พบว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนนี้บ่อยที่สุดในมะเร็งที่พบในคน ยีน P53 จะสร้างโปรตีนที่ทำหน้าที่จำเพาะในการป้องกันการเกิดเซลล์ที่ผิดปกติและคอยตรวจสอบความผิดปกติทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นมีกระบวนการที่ซับซ้อน
เหมือน การ ว่า จะเหมือน
และป้องกันไม่ให้เซลล์แบ่งตัวหากมีความผิดปกติขึ้นในสารพันธุกรรมในเซลล์นั้น ทรงบรรยายถึงกลไกการควบคุมการทำงานของยีนนี้ในรายละเอียด
เรโทรไวรัส
และทรงยกตัวอย่างการศึกษาการเกิดการกลายพันธุ์ของยีน
สามารถ ทำให้เกิดมะเร็งได้
P53 ในโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้
แต่ไม่
ในตอนท้ายทรงสรุปและทรงเปรียบเทียบคุณลักษณะขององโคยีนและ tumor suppressor ยีนให้นักศึกษาเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เร็ง จะเหมือน
ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งระดับโมเลกุล
ดูค่ะ
ที่จะนำไปสู่การพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น
จีโนมของ เรโทรไวรัส